สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายนเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องกะบ่เว้าหลายยายห่างเนาะค่ะ ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยจ้า แนวทางนี้เป็นแนวทางของแอดแมงปอมาว่าลงให้ช่องยายไพของแท้เด้อพี่น้องมาเบิ่งค่ะว่าแอดแมงปองวดที่แล้วเพิ่นเข้าเพิ่นให้30เนาะพี่น้อง เข้าโตดๆเนาะค่ะ มาเบิ่งงวดนี้พี่น้องจ้าว่าเพิ่นให้อีหยังมาเนาะจ้า เพิ่นเน้นๆอยู่ที่138 738 938 374เนาะจ้ะตัวรอง137 937เนาะจ้ะสองตัวเน้นบนล่างอยู่ที่37 38 47 18และ27ตัวรองอยู่ที่48 28และ58กับ17เนาะพี่น้องเนาะเอาว่าไปตามสูตรเพิ่นค่ะพี่น้องค่ะอันนี้คือแนวทางของแอดแมงปอเนาะจ้ะ ของแท้พี่น้องค่ะยายไพ่ลงให้เมื่อวานเนาะค่ะพี่น้องเนาะผู้ใดมักแนวทางแอดแมงปอกะ เอาไปแคปหน้าจอดูได้เลยเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขวิ่งสงขลาเนาะพี่น้องเลขวิ่งสงขลางวดที่แล้วเพิ่นให้เข่าเนาะพี่น้องเนาะ เม็ดเดียว3 3มาข้างเทิงเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้แล้วบอกว่าเม็ดเดียวอยู่ที่วิ่ง1 1มาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างเนาะค่ะเนาะแนวทางของเลขวิ่งสงขลาเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง แอดหมาหน่อยค่อยหักเนาะพี่น้องเด่นบน589และ289มักกะจวดจาดโหลดเด้อว่าสันเนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง สองตัวล่างพี่น้อง ชุดเต็มแคปหน้าจอเลยจ้ะแต่ว่าเพิ่นฟันเม็ดเดียวมา มักกะใจมักกะจัดไปโหลดว่าสันนักๆเน้นๆเคียนๆ59 95มักกะจวดเด้อพี่น้องว่าสันเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นเอาแนวทางของแอลาเดนกับเด็กวิ่งสงขลามาจับมาโฮมกันเนาะพี่น้องงวดที่แล้วเข้า03เนาะจ้ะเข้าตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะเข้า03งวดนี้51และ56เนาะค่ะจากแนวทางเลขวิ่งสงขลาจับมัดกับแอลาเดนฟัน2ชุดเน้นๆเนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแคปหน้าจอเลยยายไพ่บริอานให้เนาะพี่น้องจากแนวทางดับนินจาโซยุสั่งดับเนาะจ้าเนาะแคปหน้าจอดับบนดับล่างเนาะค่ะแคปหน้าจอเป็นแนวทางเลยเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางโซยุสั่งดับนินจาคือกันดับบนดับล่าง2ชุดเนาะพี่น้องแคปหน้าจอเอาไปดูได้เลยเนาะค่ะ ดับนินจาคือกันเนาะพี่น้องเนาะ โซยุสั่งดับเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นเอาแอดลาเดนเลขวิ่งสงขลาเอามาจับมาโฮมกันเนาะค่ะและกับเลขวิ่งนครปฐมเนาะพี่น้องเนาะแอดลาเดนเลขวิ่งสงขลาและเอา3อาจารย์มาจับมัดโฮมกัน ได้3โตค่ะพี่น้องได้2ตัวอยู่ที่12 15 16 56 2 25 26ตัวกัน59 09 06และ05 3ตัวแคปหน้าจอเลยพี่น้องเอา3อาจารย์เนาะจ้ะมาจับมัดโฮมกันได้2ตัวบนและ3ตัวบนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จวดจาดฟาดบึ้มค่ะพี่น้องมันเด่นอยู่ที่12 15และ16เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะจริงๆพี่น้อง12 15และ16เด่นอยู่ประมาณนี้3ตัวบนเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า3ตัวบนตรงโตดและ2ตัวบนแนวทางของแอดโกเนาะจ้ะ เพิ่นให้มา32 42 52 62เน้นๆคือ52เนาะจ้ะชุด3ตัวบนเต็งโตดอยู่ที่052 152 852และ952เนาะค่ะพี่น้องขั้นมากระจวดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง10หน่วยล่างของหนูน้ำสมายเนาะค่ะเพิ่นบอกว่า2อันชนกันอยู่ที่28และ87เนาะจ้ะ หลัก10ล่างหนูหลักหน่วยล่างหนูน้ำสมายเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นอยู่ที่708เนาะค่ะ708เนาะพี่น้องเนาะหลัก เป็นหลักหน่วยล่างหลัก10ล่างอยู่ที่289หลักหน่วยอยู่ที่780เนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นจับได้3ตัว2ตัวตรงๆเนาะค่ะเนาะ2ตัวล่างตรงๆแต่เพิ่นบอกว่าเน้นๆอยู่ที่28และ87เนาะค่ะข้างล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้อง ต่อไปแล้วจะบ่ติดดับข้าเจ้าพร้อมเนาะค่ะอันนี้เป็นแนวทาง2ตัวล่างตรงๆของยออินเตอร์เนาะจ้ะมาเบิ่งค่ะว่ายออินเตอร์เพิ่นให้หยังมาเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่า30 34 38 39 43 70 79 83 93และ97เพิ่นจะสรุปให้อีกรอบนึงฟันเม็ดเดียวมาเน้นๆเนาะค่ะจากแนวทางของยออินเตอร์เอา10ชุดไปเบิ่งก่อนเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของลุงนินเนาะค่ะลุงนินบอกว่าตำไทยรัฐบาลไทยงวดนี้เด่นอยู่ที่1และ3 072 316 416เนาะจ้ะ2ตัวอยู่ที่16 36 39 05 85และ72ถ้าเป็นเบิ้ลกับ1133เนาะพี่น้อง ถ้า11จะไปชนกับเลขเบิ้ลของอาจารย์ไมเอกเด้พี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดพัดวสันพี่น้องค่ะมาเบิ่งค่ะเพิ่นให้มาวิ่งรูด0เนาะจ้ะ053 05 03และ53แนวทางของแอดพัดเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางหางเดียว865พี่น้องขั้นมักกระจวดไปเลยเนาะจ้ะ3ตัวหางเดียว865ว่าซั่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางคู่โต๊ด คู่โต๊ด 3 ตัวบน สูตร B ว่าซั่น บนล่างเนาะจ้ะ น่าจะเป็น 2 ตัวบนล่าง เพิ่นเขียนผิดบ่พี่น้อง 12 67 34 13 68 78 14 69 78 23 24 และ 89 เนาะค่ะ อันนี้เป็นแนวทางสูตรเดียวกันกับชนแล้วไม่หนี แต่ว่าชนแล้วบ่หนีเพิ่นบ่ลงแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นลงแต่แบบนี้มา สำหรับผู้ใดมักแนวทางเพิ่นก็แคปหน้าจอได้เลยเนาะค่ะ สำหรับผู้ใดรอแนวทางตำลาวตอนเย็นเจอกันนะคะ ลงมีให้แน่นอนเนาะค่ะพี่น้อง ตำลาวมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางคิดค้นเพื่อค้นพบว่าซั่นพี่น้อง ชุดตรงโต๊ดบนว่าซั่นเนาะค่ะ แคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะ 815 กับ 817 เด่นบน 8 เด่นล่าง 0 ละ เพิ่นให้มา 89 80 09 และ 82 แคปหน้าจอเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางได้ คันบ่ชัดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นบอกว่าถ้า 05 มาจริง ให้จวด 805 105 กัน 13 315 เพิ่นบอกว่าถ้า 05 มีอีหลี อันนี้คือแนวทางของอาจารย์ดุยพลันเนาะค่ะ เพิ่นมาแบบว่าเพิ่นบอก เออ ถ้า 05 มาอีหลีให้ซื้อ 805 เด้อ 105 เด้อ อีหยังซี้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง 2 ตัวบนและ 3 ตัวบน 2 ตัวบนตรงโต๊ด แนวทางญ้ออินเตอร์ข้างล่างลงให้แล้ว มาเบิ่งข้างเทิงเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับเด่นเพิ่นอยู่ที่ 7 48 เนาะค่ะ 42 43 44 45 72 73 74 75 82 83 84 และ 85 อันนี้คือแนวทางเทิงอย่างเดียวเด้อพี่น้อง จากแนวทางของญ้ออินเตอร์เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า แต้มรวม 3 ตัวเทิงแนวทางของแอดรัชนกเนาะพี่น้องเนาะ แต้มรวม 3 ตัวบนอยู่ที่ งวดที่แล้วอยู่ที่ 2 ออก 903 ได้ 2 เนาะพี่น้อง งวดนี้แต้มรวมอยู่ที่ 1 แต้มรวม 3 ตัวบนแอดรัชนกเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสัญจร 2 ตัวเทิงยกขุดเนาะพี่น้อง 1 16 17 96 และ 97 อันนี้คือ 2 ตัวเทิงยกขุดเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า เบิ่ง 2 ตัวเทิงมาเบิ่ง 2 ตัวล่าง 2 ตัวล่างยกขุดเม็ดเดียวอยู่ที่ 25 พี่น้อง ว่าไปตามสูตร แต่พี่ตูนดับ 5 ล่างเลยพี่น้อง อาจารย์ชนะพลดับ 6 พี่ตูนดับ 5 ผู้ใดสิเอาอยู่เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างตี๋น้อยเนาะจ้า 4 5 7 9 1 เด่นล่างตัวใดสิมา บ่มา 10 กะมาหน่วยละว่าซั่นเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า เพิ่นบอกว่ารัฐบาลออมสิน เพิ่นบอกชื่อเพิ่นชื่อว่า นั่นแหละ เพิ่นบ่รู้จักชื่อเพิ่นเนาะจ้ะ เพิ่นบอกว่ารูด 2 หนักๆ เลย เจาะอยู่ที่ 23 26 อัด 24 624 326 423 เนาะจ้ะ เอาจวดจาดฟาดบึ้มเลยค่ะพี่น้องคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางของอาจารย์ชนพลเนาะจ้ะ เพิ่นให้มา เพิ่นบอกว่าเลขบ่มา เลขบ่เป็นตามาหลัก 10 หลัก 10 บนเนาะพี่น้อง 7 ดับหลัก 10 บน แนวทางอาจารย์ชนพลเนาะค่ะ 70 บ่มีสิทธิ์มานำกัน เพราะว่าเพิ่นดับ 0 บน แล้วก็ 7 ดับหลัก 10 เนาะพี่น้อง เลขบ่เป็นตามาหลัก 10 เทิงว่าซั่น 7 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะ ท้ายคลิปนี้ยายไพกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคนเนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า